ผมเป็นเจษนะครับลำปางโต๊ะจีน
น้ำตาสิไหล
วันนี้พามาดู
อยู่บ่
งาน
ชีวิตของคน
ไทยวัสดุนะครับ
ก่อสร้าง
วันนี้มาจัดงานให้กับ
น้องพ่อ
พี่น้องชาวไทวัสดุนะครับผมก็
ให้น้ำบ่
ตอนนี้ก็จับเสร็จแล้วนะครับ
ชีวิตผู้ชายบ่ลอ
ก็ลองเครื่องเสียงนะครับ ตอนนี้ลองเครื่องเสียงกันนะครับ
น้องพ่อสิให้น้ำบ่
ก็เดี๋ยวมาดูนะครับว่า วันนี้มีทั้งหมดนะครับ ก็ประมาณ 25 โต๊ะนะครับ
ขอบคุณเสียงปรบมือที่อยู่ในใจของทุกท่านด้วย
ก็จัดเรียบร้อยแล้วนะครับ วันนี้ก็มาเดินดูนะครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณด้วยแล้วกันนะครับจะส่งต่อนักร้องท่านต่อ
แล้วกันนะครับผม
ส่วนตรงนี้นะครับ
นะครับแล้วกันหนึ่งซิงเกิลแล้วกันนะครับสำหรับจากพี่เพชรแล้วกันนะครับอายตายใส่น้ำบอลนะครับผมอ่ะ
นี่เป็นโต๊ะ VIP นะครับ ก็
ครับผม
นี่นะครับ
VIP มีอยู่ 2 โต๊ะนะครับ
ส่งต่อผลงานเพลงต่อไปนะครับกับนักร้องสาวประจำทีมงานนะครับ นักร้องสาว จากอำเภอศรีบุญเรืองจังหวัดหนองบัวลำพูแล้วกันนะครับ
โอเคครับนี่เป็นภาพรวมนะครับเดี๋ยว
อีกสักหนึ่งเพลงแล้วกันนะครับวันนี้หลากหลายสไตล์แนวเพลงวาไรตี้ดนตรีแล้วกันกับพวกเราทีมงานวงกุมภพันธ์นะครับอีกสักหนึ่งเพลงแล้วกันนะครับกับน้องตักกี้ศรีบุญเรืองนะฮะ
ถ้างานเริ่มแล้วนะครับเราก็ จะอัดให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับผม ครับ อย่าลืมนะครับ นึกถึงมืออาชีพนึกถึงลำปางโต๊ะจีนนะครับขอบคุณครับ